เปิดบ้านของออยธนาหลังที่มีแต่ความทรงจำค่ะ ยืนยันแล้วออยธนาหลังจากลดสถานะกับภรรยาตอนนี้เนี่ยโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อความสัมพันธ์มันมาถึงทางตันและไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแยกทางนะคะ คู่ของออยธนาและเธอราวลีที่มีปัญหารักร้าวกันมาสักระยะ และตัดสินใจแยกทางกันได้ในที่สุด ล่าสุดแล้วออยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการว่าลดสถานะกับภรรยาแล้วยอมรับสถานะตอนนี้คือโสด มีหน้าที่ดูแลบุตร หน้าที่ความเป็นพ่อแม่เกือบครึ่งปี ช่วงแรกที่ชวนมาออกรายการยอมรับว่ายังไม่ไหว ไม่รู้จะพูดอะไร กลัวพูดไปแล้วจะแย่ เพราะเราตั้งเป้ามนุษย์พ่ออย่างเรา ครอบครัวเราก็อยากจะสร้างให้ดีก่อน ออยเองก็เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันหายไป มันไม่รู้จะทำอะไรเลย มันแบงค์ไปหมดครับ ถ้าทำงานก็ยังมีอะไรให้คิดแต่เมื่อไรที่อยู่คนเดียวมันก็จะคิดวนไปวนมาหลายๆครั้ง เพราะอะไรทำไมทำไปเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนไปเยอะครับ มันยังมีครอบครัวฝันเต็มที่ถึงแม้จะไปไม่ถึงฝัน แต่ก็ยังมีบุตรสาว เราก็ช่วยกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ยอมรับว่าอาจจะไม่สมบูรณ์มาก เรายังเป็นพ่อแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วยกันทำตรงนี้ให้ดีที่สุด เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไป ตอนแรกเราก็ตันไปหมดนะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเราก็กลับมาคิดตัดสินใจทำอะไรสักอย่างให้ชีวิตเดินหน้า จนสุดท้าย หาคนกลางมาคุยไกล่เกลี่ยให้เรามันก็ดีขึ้นครับ ชัดเจนขึ้น ไม่สนว่าคุณจะมีปัญหาอะไร เอาต่อจากนี้คือคุณจะต้องทำอะไร เราก็ไม่สนว่าเราจะทะเลาะกัน จะโฟกัสที่เด็กให้ได้ประโยชน์ที่สุด ก็ช่วยกันดูแลให้ดีที่สุดครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณออยเปิดเผยค่ะ